อนุญาตเชิญนะคะทั้งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะทางท่านอธิบดี DSI ท่านเลขาธิการปปงนะรวมถึงทางสคบเข้ามาหารือในเรื่องของประเด็นที่เป็นกระแสข่าวในขณะนี้สตชเองนะคะโดยท่านรักษาการผบตรได้สั่งการให้ตั้งศูนย์ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะคะก็ทราบว่าล่าสุดมีผู้เข้าไป ร้องเรียนอยู่สองร้อยห้าสิบคนแล้วก็มูลค่าความเสียหายประมาณเก้าสิบห้าล้านบาทเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆนะคะเพื่อจะดูว่าจะนำไปสู่การแจ้งข้อหาเรื่องความผิดฐานอะไรบ้างอย่างเช่นมีการ หลอกลงทุนหรือไม่เป็นลักษณะเข้าข่ายแชร์แชร์ลูกโซ่หรือไม่ผิดเป็นการขายตรงหรือไม่รวมถึงผิดพรบคอมหรือเปล่าจะมีการเร่งสอบสวนให้เร็วที่สุดคิดว่าอย่างอย่างช้าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์น่าจะสรุปผลได้ตำรวจบกปคบค่ะได้มีหนังสือไปถึงปปงให้พิจารณาในการที่จะอายัดทรัพย์ไปก่อนซึ่งทางปปงเองก็เรียนว่าตอนนี้ได้เฝ้าระวังทรัพย์สินอยู่นะคะซึ่งก็ก็ถ้าเกิดมีการขยับยักย้ายถ่ายเทแบบผิดปกติจริงๆจะเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินด้วยซ้ำอันนี้เขาก็ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าปปงเองก็เตรียมการดูในเรื่องนี้อยู่เรื่องประเด็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะก็เรียนว่าเดี๋ยวคุณจะต้องมีการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะมีได้มีการเรียกเข้ามาสอบปากคำต่อไปแต่ว่าในส่วนประเด็นนี้เองทางสคบค่ะเราดูกฎหมายเรื่องการโฆษณาอยู่เพราะฉะนั้นทางสคบวันที่สิบหกตุลาคมนะคะจะได้ เรียกทั้งทางบริษัท The Icon นะคะ ทางคุณพอเองแล้วก็ทางอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาให้ปากคำทุกให้การสอบสวนแล้วก็จะสอบสวนในวันนั้นค่ะงานตำรวจแห่งชาติเองค่ะก็ได้หารือกับทางท่านรักษาการผบตรท่านก็แจ้งว่าตอนนี้ก็คือให้ให้มีการสอบไปที่ตอนตั้งแต่มีการหนังสือที่ส่งไปค่ะว่าได้มีการดำเนินการอย่างไรหรือไม่อะไรที่ถ้าเกิดว่ามีการสอบสวนในตอนนั้นและเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะใช้ในการสอบสวนข้อเท็จจริงในครั้งนี้ด้วยแต่ถ้าพบว่ามีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีคำสั่ง ลงโทษทางวินัยต่อไปอย่างเด็ดขาดค่ะจะไม่มีการละเว้นสคบที่มีหลายท่าน ให้ความสนใจเรื่องการมอบโล่รางวัลการที่ทางบริษัทเองค่ะได้เข้ามาบริจาค ทั้งหน้ากากแล้วก็แอลกอฮอล์ให้กับกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรแล้วครั้งนั้นทางสคบก็เข้าไปเป็นวิทยากรร่วมก็เลยได้มีการเสนอชื่อเข้ามาให้ให้ได้รับโล่รางวัลเป็นโล่รางวัลที่เป็นการทำสาธารณประโยชน์นะไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ค่ะทางดิฉันได้สั่งการให้ทางสคบเข้าไปตรวจสอบว่าถ้าเกิดมีการไปใช้โล่รางวัลไปผิดวัตถุประสงค์ไปโฆษณาว่าเป็นการประกอบธุรกิจหรือไปเอื้ออำนวยให้การทำธุรกิจนั้นทำให้ประชาชนเข้าใจผิดเดี๋ยวจะมีการได้เรียกคืนโล่รางวัลกลับมาแล้วในประเด็นของมีคลิปเสียงออกไปว่ามีเทวดาที่สคบนะคะก็ดิฉันก็เรียนว่าให้พี่น้องประชาชนสบายใจดิฉันจะตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็จะเป็นกรรมการคนนอกนะคะเพื่อให้มีความโปร่งใสมากที่สุดในประเด็นนี้